ครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักและ KFC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะอยู่ใกล้โรบินสันนั่นเองอย่าลืมนะครับ ตอนนี้มี MY 23นะครับ เกรด M 1.9 แล้วก็ 3.0 สีขาวมุกโดโลไมต์ว่าง 2 คันนะครับ คุ้มค่ากว่าปี 2024 เป็นแสน ราคาก็ถูกกว่าแล้ว 35,000 ยังไม่รวมส่วนลดอีก วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมี 1 รุ่นนะครับที่เขาไปแต่งมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเผื่อใครชอบทรงนี้แบบนี้ไปดูกัน นี่แล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้ เดี๋ยวเกริ่นชื่อรุ่นเขาก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นท็อปสุดแล้วแหละสำหรับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดานะครับเคลื่อน2ล้อนะครับ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP เกรด ZP นะครับตัวนี้รวมขาวมุกโดโลไมต์แล้วนะ ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,12,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์นะครับเทาแลมโบสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 5,000 บาทนะครับท็อปสุดทะลุล้านเรียบร้อยแล้วหลังจากปีที่แล้วนะครับ แตะ 98 99 มาตั้งนาน โอ้เย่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  <laughs> ก็ในส่วนของตัว อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเขามีพวกระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมาให้นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆเลยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินมันทำให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ABS ไม่พลาดมีมาให้นะครับ ออกตัวในทางลื่นทางลาดชันนะครับ มีมาให้ลงทางลาดชันก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างมีมาให้ รุ่นนี้นะครับแม็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนู้นเห็นแม็กบอลฝั่งนู้นไหมแต่ว่าหน้าเขาจะเป็นปัดเงานะครับ แต่ลูกค้าก็บอกโอ้มันถึงจะเงา แต่ก็อาจจะยังไม่เล้าใจนะครับ เลยไปจัดมาเลยนะครับแม็ก TE หยอดแดงนะครับ จะเป็นสีด้านนั่นเองสีน้ำตาลด้านนะครับ แล้วก็ดุมล้อสีดำครอบคาลิเปอร์สีดำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคกันว่าเขาทำอะไรมากันบ้าง ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ จานรองมือเปิดนะครับ ตัวกันสาดแล้วก็กระบะ liner นะครับ เรียบร้อยทั้งหมดฟิล์มบานหน้าก็ติดให้เต็มบานเลย แต่ก่อนสมัยที่พี่ต่ายขายรถใหม่ๆนะครับ บานหน้าเนี่ยเอาไปเลยครึ่งบานครับลูกค้า <laughs> เพิ่งมีเต็มบานนี่แหละ แล้วก็ถ้าเป็นฟิล์มที่ติดจากศูนย์นะครับ เราจะไม่ได้มา รีดเป็น คือไม่ต้องมาตัดให้เข้ากับกระจกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเขาจะมาเป็นบล็อกเลย ก็เรารีดติดรีดติดเลยทำความสะอาดกระจกแค่นั้น ซึ่งพี่ต่ายก็สามารถติดได้เช่นเดียวกัน ใบปัดน้ำฝนนะครับ ชุดนี้เป็นแบบ built-in นะ เป็น built-in นะครับ แล้วก็เสาอากาศจะเป็นเสาอากาศมาตรฐานนั่นเอง กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะครับเปิดแต่ละทีหรูหรามากๆเพราะฉะนั้นอยากให้มีความหรูนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดเถอะนะครับ เขาจะได้ชม แล้วก็ยางนะครับนี่บอกเลย มาพร้อมกับยาง SUV นะครับแก้มหนาๆขับนุ่มๆนะครับเจ้าตัว Venom Black Spider ก็ แมงมุมดำนะครับสองเจ้าค่ายนี้ก็จะมีแมงมุมดำเหยี่ยวดำประมาณนี้นะครับแล้วแม็กก็จะเป็น TE ตัวนี้จะเป็น หน้ากว้างแม็กก็ได้อยู่ประมาณ 8.5 ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ล้น 8.5 กับ 9 ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ก้านของเขาเนี่ยมันเป็นก้านโค้ง นี่ สวยนะเบอร์ยางเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ เป็นไซส์เดิมเลย265 60 18แล้วทำไมลูกค้าถึงเปลี่ยนล่ะก็ชอบลายแม็กไงเขาชอบลายแม็กนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นตัวยางเนาะก็คือมันให้รูปทรงที่มีความสปอร์ตนะครับนี่อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบลายยางนะครับได้โหลดจัดทรงไหมไม่ได้โหลดจัดทรงนะครับเราไม่เห็นอะไรเลยทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะครับก็ เป็นช่วงล่างก็จะเป็น coil spring นะครับบันไดข้างมีมาให้นะแล้วก็รุ่นนี้ได้กุญแจ keyless มานะครับตัว ZP ก็มีสวิตช์ที่สามารถกดล็อกประตูปลดล็อกประตูได้ที่ตรงนี้เลยโดยกุญแจนะครับห่างจากประตูไม่เกิน80เซนติเมตร ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว สัญญาณการขโมยซึ่งเวลาที่เรากดล็อกรถด้วยรีโมทเนี่ยแล้ว เราไม่ได้ปลดล็อกด้วยรีโมทถูกไหม เราไปเปิดประตูถึงจะเป็นกุญแจของมันก็จริงนะมันก็ร้องเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว ด้านหลังนะครับลายแม็กด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็นยาง SUV สมรรถนะสูง แล้วก็ตัวนี้นะครับมีการทำอะไรไหมคง ไม่ หน้าเดิมแล้วหลังโหลดเนาะอันนี้เดิมทั้งหมดนะแหนบ3แผ่นนะครับวางไว้บนเพลาแล้วก็ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็จะมาจากทางค่ายบริสโตนนั่นเองก็ ตัวยางเนี่ย ยังไม่มีการใช้งานนะเส้นอยู่ครบนะครับผม ไฟท้ายตัว MY 2024 นะครับก็จะได้ไฟท้ายมาทั้งหมดอยู่ 3 ชั้นด้วยกันถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยที่ปรับขึ้น 20,000 บาทนะครับเอาไฟท้ายไป 2 ชั้นแล้วก็ตัวกระจังหน้าใหม่กระจังหน้าพี่ต่ายไม่ทันให้ดูเลยกันชนท้ายรุ่นนี้ใช้เดิมนะครับเดิมแล้วก็สัญลักษณ์ ZP มีมาให้แต่ว่า DDI เนี่ยหายไป อีกอย่างหนึ่งที่ พี่ต่ายชอบมากในตัว ZP ก็คือตัวหน้าจอนะครับตัวหน้าจอรุ่นใหม่นะครับก็ทำงานกับกล้องนะครับซึ่งมุมมององศาการมองของมันเนี่ยมาพร้อมกับเส้นกะระยะนะแล้วมันกะได้เป๊ะมากๆเลยทีเดียวนะครับความคลาดเคลื่อนนี่น้อยมาก นี่สวยไหม ไม่ล้นนะไม่ล้น นะครับ ก็ในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้านะครับ ไฟหน้าใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆ ที่เห็นตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นตัว ไฟเลี้ยว ไฟ daylight ไฟหรี่ใช้แค่โคมเดียวนะ แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้ปรับระดับเนาะ ปรับระดับได้นะครับ ตัวไฟตัดหมอกใครที่ใช้ ZP ตั้งแต่ Z ขึ้นไปปะนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเอง กระจังหน้านะครับ ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หมายถึงตัวแผงรังผึ้งเขานะครับ นี่ภายในห้องโดยสาร ก็จะประมาณนี้ อันนี้เดิมๆนะครับ ยัง ไม่ได้ทำอะไรเขาก็จะมีการคลุมผ้าคลุมอะไรแบบนี้ยางปูพื้นยังไม่ได้ปูนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเนาะนี่ของตัว ZP มีรูระบายอากาศเล็กๆให้นะครับ เบาะจะเป็นประมาณนี้อาจจะไปต่ายให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ พร้อมที่ชาร์จแบตเตอรี่ Type C เวลาที่ขึ้นรถนะครับ เหยียบบันไดข้างแล้วก็จับเจ้าตัวมือจับตรงนี้ก็จะขึ้นได้ง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวรถเขาสูงกว่าตัวมาตรฐานนั่นเอง ผ้าบุหลังคานะครับจะเป็นสีดำ นี่แบบนี้เลย แต่ก่อนนี้จะได้มาต้องเป็น B Cross หรือไม่ก็ X Series นะ ตอนนี้ Z ขึ้นไปก็ได้แล้วนะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับก็จะมาในสไตล์ของมิอุระดีไซน์จะมีการฝังเจ้าตัวเพชรนะครับ3มิติอยู่ด้านข้างประตู ดำ piano black นะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าที่ให้มาอย่างหนึ่งก็คือตัวล็อกเด็กนะครับ ข้อดีคือป้องกันเด็กนะครับ เปิดประตูเล่นแล้วกระโดดลงมาจากรถนั่นเองถ้าล็อกไปถ้าไม่ล็อกก็เอาขึ้น ถ้าล็อกก็เอาลง มือลอกนะครับ ไม่ได้ยัดตังค์นะมันเป็นทุกปี แล้วก็ตัวเบาะของเขานะครับ เบาะเนี่ย พี่ต่ายชอบตรงที่ว่าเบาะเนี่ยมันมีความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันสะดวกสบายตรงที่มันได้เบาะที่ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ความละเอียดสูงเนี่ย ความเขาเรียกว่ามันละเอียดนะครับ มันปรับได้แบบ มันไม่กึกกึกกึกอะไรเงี้ยเนี่ยมัน smooth อย่างนี้เลยนะครับ ปรับได้8ทิศทางนะนี่ แล้วก็เบาะนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เอาผ้าคลุมไว้นะครับ <laughs> เราจะถ่ายให้ดูทำไม พวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะครับมี cruise control ให้นะ แต่ว่าตัว cruise เขาอ่ะจะไม่เหมือนกับตัว เกรด M เกรด M ก็จะเป็น cruise แปรผัน ตัวนี้มันจะเป็นมันไม่ได้แปรผันนะครับ มันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ เราต้องไปปรับความเร็วเพิ่มความเร็วเอง ตัวบีบแตรใหม่เป็นแป้นแป้นแป้นนะครับ แล้วก็ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวมาตรวัดที่มีขนาดใหญ่ถึง 7 นิ้ว โอ้หรูหราดีไซน์ จอ 9 นิ้วนะครับ แอร์ดิจิตอลแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา โอ้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าสุดๆเลยทีเดียวอ่ะ หลักๆ แล้วก็จะถ่ายให้ดูในส่วนของนี่แหละ ตัว แม็กที่ลูกค้าเปลี่ยนมาเผื่อใครชอบทรงนี้เดี๋ยวพี่ต่ายเอารูปลงเพจให้นะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการสอบถามราคารถนะ ไปที่เพจของต่ายขายอีซูซุนะครับเซลล์ต่ายสายฮาอันนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นทั้งเพจจริงแล้วก็เป็นเพจสำรองเนาะเบอร์โทรของพี่ต่ายนะครับ 0172902 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรทั้ง ID Line นะครับ ทำไม <laughs> อ่ะโอเค ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ